สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนาพากิน จุนะคะ ล่างสิหั่นเนื้อจุ ถ้วยน้อยมาได้เด้อมาเฮ็ด เป็นจั่งใดน้อมันพร้าวนี่เนาะ
หาอ่อนแล้วงามแม่หอม
ตั้งไว้เด้อ อือฮึตำแหลกไว้อีหลีตัว
สวยเลย บ่ได้ยากเลย
ข้าวคั่วใหม่ใหม่พี่น้องหอมหอม มาเด้อค่ะ ข้าวคั่วหอมหอม ต้นหอมพร้อม สิเฮ็ดแจ่วเด้อพี่น้องจ๋า แจ่วขมขม เฮ็ดแจ่วขมขม ใส่น้องพรกัน ผมตายบ่เอาเลี้ยงก็เด้อมึง
โอ้สิบงามเนาะ
ชิ้นสิเบิดแล้ว บ่ค่อยงามปานใดซื้อซี้นมาแต่ทุ่งฝนเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นนั่นเฮ็ดให้งามงาม ซี้นหลอดสิเบิด นอกทุ่งได้บรรยากาศได้ฟีล แต่แซ่บบ่ค่ะ หอมรวม ใส่เพียขม ทั้งขมเพี้ยทั้งขมอั่น น้องพรเด้อบาดนี้ขมดีขมขมเด้อบาดนี้เบิ่งพี่น้อง อือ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 
เย็นมาก
ใส่เป็กเจ้า
นี่
โอ้ ออกเป็ก เป็กกันนะ อิหยังเอานี่ เสียบเป็นตาย้านแท้
เอาลุ่มคลองแล้วกันโอ้ยหัน
อ่า คนพร้อมบาบๆเลยฮะนี่ มาเด้อแน็กเอ้ยสวีเดนป๊าดยายออกหอนทองเลยวะ
ว้ายฮ้อน ไว้มา
อืมสะใจมาก ทำบ่ได้พนักพยากร
เอาละค่ะ
อืมโหระพาหอม ยังงาม กินตับมันกินบ่ได้
โอ้ครับมันได้การมันหยังทั้งนั้น
อืม เผ็ด
เออ เดี๋ยวมันเห็นหงหมดก่อนมันมาที่บ่เยอะ
ไผ
เนาะ
อ๋อก็กินก่อนแล้วเนาะเอ้าอยากเห็นจุ
จะปีกันเด้อทั้งสิจำน้ำเขา แขวบ่ดีปานใดดอก เลียเลียเลยเอารถ
ลาบแล้วเนาะสิฟักตัว
ว่า หลับตัวเนาะ
อันนี้จุ
บ่ปักดอกสวยคุณ
อืม
อืมเป็นนี่ก็แล้วแต่
อ่ะจะให้เบิ่ง
อันนี้บักแจง
กินเลย หั่นหอมอันนี้ลง ค่อยหอมหินหิน
โอ้
จุตับนะคะ ลองดูคน
เผ็ด
อืม เผ็ดได้ใจเอาย่ายกินโจ้เจ้าปาดตอนเดียวเอาของเขาน้ำ ตั้งไว้ แสบท้องเผ็ดยังคัก แค่ค่ะพัก
ป้าดเจียวมันคือเป็นตาแซ่บคือกัน
สุดยอดเลยอืม เอาคนละยกค่ะ อืม กินปัน กินปันปอบ <laughs> ปอบมาโดนสมบูรณ์มาเด้อ มาจากเมื่อทุกผล สามพี่น้องแขนแขน อืมกินได้เพีย
เอาตับเจ้าบาทก่อน
กินตับเอา เอาเก็บรู้จับอืมกุ้ย อืม อืมผัก สุข้าเขียงคักๆพี่น้องแคนแคน ความสุขที่นางสรรหามาได้อิจฉาไหมคะ ข้างนอกมาเด้อมาเด้อ เอฟซีอยู่กูทุกคนต่างประเทศในประเทศ
มาเด้อ
ประเทศลาวมื้อนั่นละน้องอยู่กรุงเทพสมุทรปราการ
แซ่บแซ่บ
อืม ตับหวาน จางไปบ่ยายที่จังไง หึจางบ่มันเผ็ดแท้
ห่วย
โอ้พริกเผ็ดคือหยังเนาะ
โอ้
หลายมันไปแล้วเนาะ
โอ้
พริกน้องมันแม่น
เฮ้ยโทรมา
น้ำตาลไว้เหรอ
เขาจะค้ำก่อน คุยใส่เขาก่อน อือ
มันอยู่ดี
น้ำเผ็ด
เก็บเพิ่น
เผ็ดแห้ง พริกกะขัวไหม ขัวกะขัวไหม เบิ่งอีพี่จัดไปเด้อพี่น้อง นี่ค่ะให้เบิ่งคักๆ สวัสดีค่ะ นี่ตอนสองด้วยจ้ะ